สวัสดีครับ วันนี้นะครับที่ร้าน PONYTHSHOPs ชั้น หก พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานของพี่ใบนะครับ มีตัว Shopkins นะครับ นี่อันนี้เป็น Shoppies มาใหม่นะครับ มีตัวนี้เลย rainbowkate มีนี่ sarasushi แล้วก็ตัวสุดท้าย pamcake นะครับ น่ารักมาก สาม ตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีกล่องลุ้นของซีซั่นห้านะครับ เป็นกระเป๋าแบบนี้ น่ารักมากเลย ในกล่องมี สอง ตัวแล้วก็มี สอง กระเป๋าด้วยนะครับ นี่ อ่านอกจาก Shopkins นะครับ ก็จะมีตัวนี้ tsumtsum นะครับ อันนี้เป็นซีรีส์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว figure นะครับ ซึ่งมีให้เลือกสะสมถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแบบนะครับ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้คืออาจจะเป็นตัวหายากหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็คือเอามาซ้อนกันได้นะครับ นี่ อ๋อ ก็คือหมายถึงว่าถ้า tsumtsum ตัวที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราเอามาวางไว้บนข้างบนพวกนี้ได้นะครับ นี่ แล้วก็มีซีซั่นสองนี่ซีซั่นสองนะครับ เป็นซองแบบนี้ ซีซั่นสองมีกี่แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แบบนะครับ ตามนี้เลย โอ้ มีมาให้เลือกเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่เพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ ของ PONYTHSHOPs นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้ด้วย บ๊ายบาย